ก็รอเทอย่างเดียวครับวันนี้ อยู่ที่ไหนแห่งหนึ่งครับ เอฟ ซี อยู่แถวนี้ก็เอาไก่มาต้มด้วยตอนเย็นด้วย มาดูปลาเรามิกหน่อยครับมาดูปลาเรามิกหน่อย เอาของแท้เนาะ โอ้ยว่าเลย ปลาเราบอกจะจ้างรถดำเที่ยวสามร้อยครับโอ้ผมตายเลย แบกมาให้มีแต่ เที่ยวนี้รถผมใส่มาเฉพาะน้ำหนักหินน่ะสิบสองตันนะครับ น้ำหนักหินอย่างเดียวสิบสองตันครับกับรถเสียบังครับ ส่วนรถเอ่อจันลังกับรถปูดำได้สิบเอ็ดตันสามครับ รถเล็กครับพวกนี้รถกระป๋องครับพวกเดก้าพวกนี้ อันนี้ว่า นี่ ก็ กำลังมิกครับกำลัง นี่เคลียร์ หน้างาน ดูหน้างานกันหน่อย จะผ่านไหม ใช้รถเกรดสองคันนะครับคันหนึ่งเกรดเดอร์คันหนึ่งก็ เกรดคูเปต้าครับ นี่ จัดให้ครับ ดูปลาเราแทง อ่า พี่ชายขับรถเกรดเดอร์ครับน้องชายขับรถไถครับมาเข่าขา เฮ้ยขาอย่าสั่นดิล่ะ เออ ปาวีปาวี นี่ สุดจัดครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อทีมงานขี้กระตือครับ เฮ้ย ว่าว่าหาว่าผู้ใดตอบเลยว่าบอกแปดหนึ่งเรียกแปดเก้าอ่ะ
บ่ได้เปิดเที่ยวว่าเนาะ
มิด ซีรีเลยบอกดูตุดไหนดูตดไหนวะ
ไหนพูดอยู่หน้ารถอยู่หน้ารถมีสามอัน
โอ้
โอ้เอฟเฟกต์ไม่เห็นเลยครับเอฟเฟกต์
โอ้ยต่อให้ซื้อเนาะวางเนาะ
คันเดียวคันเดียว
แม่แล้วใส่เก้าตันหนึ่งเนาะรถกระป๋องเนาะหมอหนึ่งเหยียบชุดจริงโอ้กระสมังเออ โอ้
ยังขาดยังขาดขาดขาดบ่ได้รอบมันไป
บ่ บ่ได้รอบไม่ใช่
คันหนึ่งมันเด็กกูเดียวเลย
โอ้
โอ้ขึ้นเขาขึ้นเขากับบ่ได้ไหม
โบ โบโบจนดังฟ
โอ้
ี
น้ำมันเอาเขียวหน่อยเอามือเนี่ย
เนาะพ่อเขาว่าเจียวช้ำหน่อยว่าโอ้ตายแล้วนี่
เออมีบ่น้ำมันพอเติมเลยเด้
เจียวละพันไหมเนาะ
พอมา
เติมบ่ทันหมู่เว้ย
พอพอตอนแลนหินในทางเหยียบมันเบาพอมาถึงเบิ่นเบิ่น
อืม เออแห้ง
ได้ยังแค่ได้อีกเดียวนึงเหรอวะ แห่งมันเบิ่งมือแรกมันจะได้ดอก
เนาะนี่ <laughs> เดี๋ยวโชว์ครับโชว์ออฟครับเทครับนี่ ดูนู่นนู่นนู่นปลาเราถือแบบมาแล้วครับถือแบบมาแล้ว เดี๋ยวไปดูสิดูแบบปลาเราหน่อย เราก็ ปรับเกรดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะลงหินคุกกันเลยครับผมจัดไปแล้วครับเที่ยวแรกครับไม่มีคนถือกล้องให้ครับ เอา
ยำไปแล้วมันแหลนดีๆเลย
อืม นี่อบตคุมงานเองครับผ่านมาไง ผ่านวะ
ผ่านอยู่
เออผ่านนะเนาะเฮาขันนายกว่าให้ผ่านดิ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวชาวบ้านให้พันเรา
<laughs>
ชาวบ้านชาวบ้านย่างผ่านอาทิตย์ย่างผ่านนี่ได้อยู่
เอาเออ ไปเลยครับไปเลย เอานี่ เจอเดก้านะครับ แบกมาเต็มพิกัดเหมือนกันครับ สิบตันคันนี้ เออน้ำน้ำกูน้ำกู จันเอามาดูดจัน เหลืออยู่ ว่าน่ะ
โอ้ย ขี้ยอด ตัวยังอารมณ์ดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แรงแรงแรง
โอ้ เออบีบแต่บีบแต่บีบแต่ อ๋อพ่อพ่อ ไป อู้หนาว ยกน้อยๆยกน้อยๆ พอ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  ไป เบรกแห้งๆ โอ้ยตอนนี้มันมาหอดแล้วนี่พอ
พอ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 อย่าแห้งเลย ไอ้ขวดนี่
ยกยก ยกวะ ขึ้นน้อยๆอีกน้อยๆมันลงแห้งแล้วนี่ นี่ดูการเทหินครับ สวยงามครับนี่ บ่บ่บ่ต้องยกเด้อ ไปบ่ต้องยกเดี๋ยวมันลงเองแห้งๆ เออ <laughs> คืนนี้ก็ได้ ล่มเบิด โว้วปั๊มลมปั๊มลม อ่ะ ปั๊มลมครับลมหมดครับมันเปลืองเพราะว่ามันต้องเบรกเบรกด้วยครับแล้วก็ ดันด้วยครับนี่ อ๋อแห้ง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  ยกไปเลย เป้ายกไปแลมเลย เบิดเลยเบิดแล้ว นี่ ไปแล้ว เลย สายไฟเด้อ โอ้นี่ครับ สายให้อย่างหนาครับสิบห้าเซนครับผมไม่มีหมกครับสิบห้าคือสิบห้าครับ ทีมงานผมไม่ต้องห่วงครับ ดูฝีมือปลาเหลาเกตครับ นี่ครับรอบเดียวครับเทพมากครับ หาดูยากครับนี่บอกเลย นี่ รอบเดียวเสมอปุ๊บ งานนี้ ยกยกจะน้อยเหมือนมันจะบาง เห็นว่ามันหอดจีดินเก้าเด่น เอาจอบไปเคลียร์แม่น เนี่ยเอาจอบไปเคลียร์ขึ้นมู มาเดก้าครับออกก่อนครับเดก้า คิวต่อไปตามด้วยฮิโน่ครับรอดูจะแฮดแฮดไหม ไม่ต้องสืบครับคันนี้ นี่ ดูการเกตตรงนี้ครับ นี่ รถยันน่ะพากันจอบเคลียร์กันนะ ออกหลายมองได้มันบ่ตรงนะ ผมยากครับ เดี๋ยวเอารถเกตแต่งครับ ดูฮิโน่ขาวบ้างครับนี่ แพดๆเลยครับคันนี้เออ จัดหนักมาเหมือนกันครับสิบตันครับ สายหมอบครับ โบกด้วยแม่น โบก พอพอ
แห้งเลย
พอพอ
แห้งเลย
เออ พอทำนี่แหละ น้อยๆ พอพอ เออ ไปอีก ยกจะหน่อยยกจะหน่อย อ่ะนี่มาดูการเทครับแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ เลย เฮ้ยใส่ไฟแม่น ไป ไปเลยไปเลย พอพอพอ ใส่ไฟเออไป ยกยกไปเลย เอา นี่ครับ ไปหาอะไร เออ พอรอบที่แรกเจ้าก็ไปน้อยๆกันว่าออกทางไรเนาะ
บ่นิ่มเด้
แม่นบ่ เออน่ะ มันต้องอมเต็มผานครับมันถึงจะเกรดนิ่มครับถ้าถ้าอมไม่เต็มผานมันจะโดดดงดงดงครับนี่ ไอ้คูปต้านี่ เดี๋ยวอะไรตัวไหนมาใส่หนีมาหน่อย จัดหนักจัดเต็มครับงานนี้
เวลาครับผม
ยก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 กันหน่อยเออ นี่ครับ หินเขาอังคารจะทำง่ายครับเพราะว่ามันเปียกดี โอ้สวยครับนี่ เห็นไหมรอบเดียวเกือบได้แล้วครับ นี่ ตัวไหนบางแล้วก็ลากกลับครับ ลากกลับจากหัวนี้มาใส่ครับแต่ถ้าเรามาเทเสริมไม่ได้ครับทำยากครับ เอารถไถลากกลับดีกว่า นะครับนะ นี่ จัดหลังก็จัดมาสิบตันเหมือนกันครับคันนี้ จัดมาสิบตันครับนอนเนาะ ดูปลาเรา เอ้ย นี่ไม่ธรรมดาครับ ฝีมือนี่ ไม่ธรรมดานะครับ คนขับรถไถนี่ไม่ใช่ว่าใครจะขับได้ครับ ถ้าเกรดดินน่ะ เกรดดินน่ะมันใช่ครับเกรดง่ายครับแต่ถ้าหินคลุกนี่บอกเลยครับ ถ้ามือไม่นิ่งจริงนี่ ลำบากครับ เลยไปเลย เลยไปเลย อ๋อ ไปอีกวะมันบ่วิดได้นี่ ไปเลย ห่างมันบ่วิดได้นี่ ไปไปเลย พอ โอ้แห้งเหรอ วะน่ะ <laughs> ไอ้คันแดงนี่มันแรงจริงอ่ะ คลิปนี้ดูยาวๆเลยครับคลิปนี้ มามาดูตัววะ พอ ไปไป นี่ ไปไป ไปอีกแม่นไปอีกแม่นไปอีกไปอีกไปอีก มันหนามันหนา ไปอีกไปอีกไปอีก มันหนา รูปล้างมาได้วะ นี่ โอ้หินใหญ่ครับนี่สวยครับ นี่แล้ว ว่ามันได้ได้สามเมตรห้าเลยนี่ โหอุ้มมาเต็มใบครับดูอะ นิ่งมากครับรถนี่ไม่มีสะดุดเลย อืมใช้ได้ครับ ปันเรา โชว์อัพครับโชว์อัพ นี่อมควันด้วยครับแม่ ทำเซียนครับ เฮ้ย นี่ แค่เกียร์ได้นิ่งมากครับ คันสุดท้ายครับสอสมหวังครับ สำหรับรอบนี้มาทีละห้าคันครับ วิ่งไม่ไกลครับมาก็มารอกันเกียรตินี้แหละ ก็
เกิดวันนี้ยากเลย
สุดจัดครับ บ้าจ้ะเหยียบครับก็ เดี๋ยวเรารถเกียร์เดอร์แต่งข้างครับแต่งข้างก็เกียร์บน ก็จบแล้วครับ มา ตามด้วยสมหวังครับ นี่มาดูลีลาของสมหวังบ้างโว้ว ไอ้ยินข่าวว่าแรงอะคะเนี่ย พอพอพอ โอ้สุดจัดครับ เปิด พอ พอเดินหน้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหมอย่าบอกเขาเร็วขนาดนั้น
<laughs> ยงเจอหน่อยยงเจอหน่อย ถอยถอยมาวะ ถอยมาถอยมา เอออีกอีก อีก กระชากกระชากกันหน่อยเออ มันบางไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมา โอเคครับก็ไม่ทันเสร็จพิธีครับรอบนี้เดี๋ยวเราติดตามรอบต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ